ชีวิตเมียฝรั่งเจ็ดจุกเดินสายฝอเพื่อใช้หนี้สินการพนันของแม่ โทรกลับบ้านจะกลับไทยบอกไม่ต้องมาค่าตั๋วขอซะโทรกลับบ้านนะบอกว่าจะเข้าห้องผ่าตัดแม่บอกไม่ต้องผ่าตัดเงินผ่าตัดนะส่งมาให้แม่ซะสองครั้งทำให้ใจเปลี่ยน ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รักเราเลยนะเออเราต้องถอยหลังมารักตัวเองแล้วก็คำพูดของลูกและสามีเกริ่นไว้ด้วยว่าทางเมืองไทยมีใครรักเธอบ้างนอกจากเงินของเธอฟังแล้วเจ็บปวดยายจ๋าเอ้ยนะเรื่องของพี่บอกเลยว่ามากมายนะจะบรรยายเท่าที่ไหวเนาะ สวัสดียายจ๋าพี่จะพยายามเขียนให้ได้ใจความมากที่สุดเท่าที่สมองอันน้อยนิดจะจำได้นะอ่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะขอบอกก่อนนะว่าพี่รักแม่มาก อ่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้เลยและรักพ่ออืมแต่รักแม่มากกว่าเนาะส่วนน้องชายสองคนนี่ก็รักเช่นกันตอนอยู่เมืองไทยทำงานเท่าไหร่ให้พ่อแม่หมดไม่มีติดตัวเลยแต่ก็อดทนและอดทนสาเหตุที่มีแฟนฝรั่งเพราะแม่ผลักดันอยากให้เรามาทำงานหาเงินใช้หนี้สินนะที่เกิดขึ้นจากการพนันเนาะการเล่นการพนันและความหน้าใหญ่ใจโตของแม่พี่ไม่ชอบฝรั่งเอามากๆเลยนะตอนสาวๆแต่ต้องมามีแฟนฝรั่งเพื่อแม่พ่อโดยเฉพาะนะคะเริ่มมีแฟนฝรั่งเขาส่งเงินให้นะมาหาเขา ค่าตั๋วเครื่องบินและเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะคะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเหลือเงินประมาณสาม หมื่นกว่าเนาะก็ให้แม่เก็บไว้เลยพอใกล้จะเดินทางพี่ก็อยากได้เสื้อผ้าถูกๆสักสองชุดรองเท้าผ้าใบสักหนึ่งคู่ไปขอเงิน สองพัน บาทแม่ไม่ให้แถมด่าอีกแล้วบอกว่าให้ไปขอฝรั่งมาอีกสิพี่จะไปขอเขาได้ยังไงเขาเพิ่งให้มาเดือนกว่าๆเองพี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยไปคุยกับพ่อพ่อเลยไม่เลยไปยืมเงินเพื่อนนะเขามาให้พี่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาคืนให้นะบอกกับพ่อนะคะการเดินทางครั้งแรกของพี่แม่กับเพื่อนแม่มาส่งพี่ที่สนามบินพอเอากระเป๋าลงรถได้ยังไม่ทันได้ยกมือไหว้แม่เลยรถออกไปแล้วทิ้งไว้แต่ควรท่อไอเสียปาดส่งโลกขึ้นสนามบินบ่ยอมเดินเข้าไปส่งแหม ได้เราอืมดันเก่งซะด้วยนะดุมๆเข้าไปเลยถือว่ายังมีบุญอยู่บ้างมีผู้ชายคนจีนที่มาอยู่สวีเดนที่มาอยู่ประเทศนี้นะคะคอยช่วยเหลือ อ่าตลอดทางมีผู้หญิงไทยมาคุยด้วยแต่อยู่ที่ฟินแลนด์เขาก็เกือบทำพี่ตกเครื่อง <laughs> ที่ฟินแลนด์ดีนะที่ลุงคนจีนใจดีมาช่วยเรียกนะคะแล้วรีบดึงมือพี่ไปต่อเครื่องเขาคงสงสารเขาให้ที่อยู่ไว้ที่สวีเดนกับพี่ไว้ด้วยบอกว่าพี่ถ้าแฟนเธอเขาไม่ดีกับเธอให้ติดต่อหาฉันได้นะเพราะเขามีร้านอาหารพี่กับแฟนเคยไปหาแล้วแต่ว่าร้านได้ย้ายสถานที่อยากไปขอบคุณเขาพี่มาอยู่สวีเอมาอยู่ประเทศนอกหกเดือนพี่ได้ส่งเงินให้แม่นะคะ หกหมื่นบาทเนาะโทรมา จี้จิกจิกนะจิกพี่ตลอดพอพี่ได้มาอยู่กับแฟน พี่ถึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วเขาเป็นมนุษย์ เงินเดือนไม่ใช่เศรษฐีสงสารอยู่เหมือนกันนะคะเงินเก็บที่เขามีเอามาให้เราจนไม่เหลือในบัญชีเลยยายจ๋าเอ๋ยเพราะเขาโชว์บัญชีให้พี่ดูถึงได้รู้นะนี่ถึงเวลากลับเมืองไทยก่อนจะกลับเมืองไทยพี่กับแฟนไปซื้อมาม่ามาไว้หนึ่งกล่อง จากที่เขาชอบดื่มเบียร์เปลี่ยนมาดื่มน้ำแทนถึงเมืองไทยมีเงินพี่นะแฟนให้มาสองหมื่นกว่าบาทเนาะและแม่แฟนให้มาอีกห้าพันพี่นั่งคิด ระหว่างทางถ้าให้แม่หมดแล้วถ้าเขาให้โทรไปขอแฟนอีกเราจะทำยังไงนะคะอันนี้รอบแรกเนาะคิดไปคิดมานะคะก็เลยต้องซ่อนเงินตัวเองพอไปถึงบ้านแม่พูดดีกับพี่มากพี่ก็ให้เงินเขาไปหนึ่งหมื่นบาท อยู่ไปได้หนึ่งอาทิตย์เดียวเขาไล่พี่ออกจากบ้าน เลยยายจ๋าเอ๋ยเขาบอกว่าเขาอายชาวบ้านที่ลูกมีผัวฝรั่งกระจอกไม่มีปัญญามาตกแต่งเขาจะเรียกค่าสินสอดสัก หนึ่งแสนบาทพร้อมทองสิบบาทพี่ก็เลยบอกเขาไปว่าแฟนพี่เขาไม่มีเงินแม่เลยไล่พี่ออกจากบ้านและไม่สนใจว่าพี่จะไปอยู่ยังไงเพราะเขาคิดว่าพี่ไม่มีเงินแต่เขายังดีหน่อยพาพี่ไปส่งบ้านเพื่อนพี่ไปหาหออยู่แต่เพื่อนเขาก็ไปอยู่เป็นเพื่อนกับพี่นะไปเป็นเพื่อนทุกที่เลยอยู่เมืองไทยได้สองเดือนกว่าๆพี่ก็ได้บินมาอยู่ที่ประเทศนอกถาวรนะคะเป็นคนที่นี่พี่มาอยู่ที่นี่แม่ก็โทรมาขอเงินเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติ พี่ก็ให้เขานะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะไม่ได้ให้เยอะเนาะพี่ขอแฟนไว้ให้ส่งเงินไปไทยจนกว่าน้องคนเล็กจะจบ อ่าจปมนะ หกใช่ไหมมหกใช่ไหมเหตุการณ์ที่เราได้เริ่มรักตัวเองฟังเหตุการณ์นี้มันเจ็บปวดนะเอาจริงๆ นะ อ่าได้ มันเกิดขึ้นจากแม่โทรมา จะให้ส่งเงินไปให้แล้วพี่บอกว่าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะกลับไทยแล้วแม่บอกว่าไม่ต้องกลับมาหรอกเอาเงินค่าตั๋วเครื่องบินทั้งหมดส่งมาให้แม่ดีกว่าโอ้ยจ่าเอ๋ยนะและอีกเหตุการณ์หนึ่งคือพี่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดไม่งั้นพี่ก็จะพิการแล้วแม่โทรมาขอเงินพี่ก็เลย